ลูกเล็ก ลูกเล็กๆไม่มีใครเก็บ ลูกเล็กไม่มีใครเก็บ เก็บแต่ลูกใหญ่ๆ
Yeah, yeah. Well, not too small, is it? Not this size.
แต่หวานอดเลย
Anyway, you put it.
ลูกนึง เอาละครับเราถ่ายไม่ไม่เก็บ แปลงนี้น่าจะเยอะเพราะว่ามันไกล แม่ลูกเขาไปไหนกันก็ไม่รู้ ดูครับ ลูกช่ำๆต้องหาดูลูกช่ำๆลูกนี้ไม่ช่ำนี่ลูกนี้ช่ำลูกนี้ช่ำหวานแน่ นี่นี่ดูแปลงนี้ นี่ไงช่ำๆลูกเล็กๆ เขาเก็บกันหมดแล้ว อืม นี่ โอ้ เก็บไปด้วยกินไปด้วยเออ นู่นผมเห็นลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้วนู่นนู่นเห็นลูกใหญ่แล้ว ข้ามข้ามแปลงไปเลย พับ
Double lunch violet.
นี่ไงอ้าวไม่ใหญ่แต่ฉ่ำ ไม่หวาน ไม่ฉ่ำไม่หวาน ต้องแดงเข้ม อืม อืม กล่องเอาเนาะ ปัญหาก็คือตากล้องเรา ตาเป็นต้อกระจกมองภาพไม่เห็นครับ สายกล้องมั่ว แต่เจอสาวๆสวยๆสายเจอดีจังเลย เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น ดูนี่แปลงอะไร ถั่วพู อันนี้ก็แปลงทำขึ้นมาอีก นู่นครับแปลงทางนู้น แปลงนู้นคงจะเปิดอีกสองสามอาทิตย์ ลูกใหญ่มีแต่ยังไม่สุก นี่เห็นลูกสุกแล้ว ชิมดูสิ แปลงนี้หวานไหม ไม่ใช่ เอาละครับ สิบนาทีสมควรแก่เวลา ขอปิดไปก่อน เพราะลงในไลน์ได้ทีละห้านาที สวัสดีครับ